วันนี้มาเก็บ มะม่วง ไปทำมะม่วงกวน ก็คือ อันนี้ไม่รู้พันธุ์อะไรเอาลูกเอาหมดทุกลูกค่ะ เก็บเลย เก็บใส่ถังเลยลูก อ๋อ มันร่วงนานแล้วลูก มันจะ อันนี้ดำๆแตกๆนิดนึง แต่ไปทำมะม่วงกวนได้ ใช่ค่ะ เอาเลยเนี่ย มะม่วงสุกเยอะ เมื่อคืนเหมือนพายุจะลง ก็ประมาณว่า มะม่วงก็เลยร่วงเยอะช่วงนี้ก็คือว่ากินไม่ทัน อันนี้ไม่รู้ว่ามะม่วงพันธุ์อะไรนะคะ ลูกเล็กๆแต่ว่าหอม เก็บให้หมดเลยลูก เก็บให้หมดเลย เนี่ย มะม่วงเก็บเลยคนเก่ง เก็บเลยค่ะ มะม่วง หลังจากที่เก็บ มาแล้วพักใหญ่ๆได้มะม่วงเกือบ เต็มคุแล้วเนี่ย เต็มถังแล้ว จ้า แล้วก็เก็บกันต่อ มะม่วงสุก